รับให้ถูกรายละเอียดเลยน้องรู้ไหมนะ
โอ้หมดและ
แกก็ได้เลยกิ่งมันใน
ทองสน
เนี่ยกิ่งเอาออกเลย
เรน่าเรน่า
มัน มาตรงเนี้ยจะ
จะให้เข้าลวดอะไรไง
ตอนลากี้
เดี๋ยวนั่งรวมมันจะมุ่นดัน
เออ
ซัมตลาด
ไม่ไม่นี่
โอ้หมดแล้วหมดเลย
มามามือช่วย
ปะห้องหมดแล้ว
เอ
มามือช่วย
อ ช่วย
ตอนนี้มามือช่วยนะมวย
โอ้
นะตาหน่อยนะ
ช่วยนะ ทางเข้าเนี่ยนะครับ ขอให้ขยับนิดนึงพอดี
ห้อง เนี่ย
พี่เขาจะมารับไม้กลับ
ห้องจองเรฮัตตะ
สีขาวครับ สีขาวอะครับ
น้องเขาบอกว่าเขาจะบอกมาแล้วนี่
อ่า
มีวงพังจองเรฮัตตะก็
คือยึด ผมบอกไม่เลย
หมดละ
ประมาณนั้นนี่คือยึดผมบอก
ตัวเดินไปเลยหน้านู่นหน้านี่ตัวเดินไปตัวเดินไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวแรกผมแรกผมแรกอันนี้ก่อน
เอา
ห้องเป็นน่ะ
หน้านู่นไป
โอ้
ก็หมายหน้านี้ใช่ไหม
ครับ
หน้าไหน
หน้านี้หมายนี้คนสร้างใหม่ที่ว่าก็สร้างไอ้นี้แหละนะนะใช่ไหม
ตัวไวเลยใช่ไหม
ครับครับ
แต่ต้องหมายว่าไอ้นี่ใช่ไหม
ตัวไวเลยใช่ไหมกันไกล
ครับ
ไกลตัวไวเลย
มัน
ผมหมายก็ว่า